สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถือฤกษ์ดีบวงสรวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับงานบวงสรวงละคร Time of Destiny พรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลา และ Club Sunday สุดฟ้าที่ปลายรุ้งที่ on air ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี โดยงานนี้อาจารย์ไผ่อิทธิเวชประธานฝ่ายฆราวาสร่วมเป็นประธานและร่วมงานประกอบพิธีเสริมความปัง ขนทัพนักแสดงเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้อย่างคับคั่งค่ะโดยจัดงานบวงสรวงไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดใหม่สุประดิษฐาราม นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับบริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นนะครับทำละครช่อง เก้า นะครับ ช่อง เก้า เอ็ม คอท นะครับบวงสรวงละครเรื่องพรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลา แล้วก็สุดฟ้าที่ปลายรุ้งซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ เราเป็นละครแนวเกาหลี แล้วก็เป็นซีรีส์วายที่เราเปลี่ยนแนวมาทำเป็นแนวเป็นเรื่องแรกของทางบริษัทมหามงคลฟิล์มครับบทประพันธ์เป็นของผมนะครับเป็นเรื่องของเด็กที่ระลึกชาติได้ เรื่องก็คือผู้ชายอายุ สี่สิบ ดูรูปร่าง character ของคุณคือพี่อี้แทนคุณเนี่ยเมียเขาตายไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเป็นหมอ
ซึ่งเมียคือจีน่า
เป็นเป็นเป็นหมอนะครับ แล้วก็ ชาตินี้เขากลับมาเกิดชาติใหม่ก็คือกลายเป็นน้องแพรไหมนะครับอันนี้อันนี้คือชาติอันนี้คือชาติที่เพิ่งตายไปก็คือเป็นหมอในเรื่อง
ให้จีน่าแนะนำ
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จีน่าพิมนดานะคะ ค่ะ ในเรื่องจีน่าก็จะเป็นภรรยาของพี่ยี่แทนคุณนะคะ จะเป็นร่างแรกค่ะ ซึ่งจีน่าจะเสียชีวิตไปแล้วก็จะกลายเป็นน้องแพรไหมค่ะ
เกิดในชาตินี้ต่อครับ
น้อง แล้วน้องไปใหม่ต่อเลยค่ะ
ค่ะ น้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิวาพัฒน์เบญจใจพัฒน์ชื่อเล่นน้องแพรไหมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องชินบีค่ะ เด็กหญิงพัฒนิยาสนุรักษ์ค่ะ
เรื่องนี้ต้องเป็นพี่น้องกับพี่น้องใช่ไหม ของเปเป้
ใช่
ค่ะน้องเปเป้แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงบุญญอรทรัพย์สิรินาวินน้องเปิดเป้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นเด็กหญิงสุริรัตน์หานรักค่ะ สวัสดีค่ะ หลิวสุริพรหารักค่ะ
เดี๋ยวไม่เกิดเดี๋ยวโดนไปนู่น แล้วก็ลูกพีชต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องลูกพีชอาชิรยาหนองใหญ่ค่ะ
พี่พรค่ะ
ค่ะวราพรเจนเสนนะคะ
แล้วก็เปิดตัวเอ่อเอริก้านะคะ ซึ่งอันนี้พลิกบทบาทมากจำกันได้ไม่เอ่ยจากเรื่องสูตรลับฉบับวังนางอีเป็นนางเอกใช่ไหมคะ
เป็นเป็นนางเอกเป็นเป็นเมียคนที่สองของน้องบิ๊กทองภูมิ เรื่องนี้ก็เปิดตัวเนื่องจากเขาเป็นเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนไปเป็น
อ่า
แอล จี บี ที แล้ว ก็เลยสร้าง character ของตัวบทขึ้นมา
อ่าหล่อเต็มที่
ให้ลูกสาวจากที่เดิมเนี่ยชาติที่แล้วเนี่ยแม่เนี่ยเห็นว่าเป็นลูกสาวพอกลับมาชาติใหม่เป็นเด็กที่เข้ามาดูในบ้านปรากฏว่าลูกสาวกลายเป็นทอมขึ้นมาในเรื่อง แล้วมีแฟนเป็นน้องม่านฟ้าในเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็เล่นเล่นแจมนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็เป็นแบบตลกขำๆ
ตลกไร้สาระทั่วๆไปอะครับเป็นทั่วๆไป
ตายแล้วดูซิกัดกันเองแต่จริงๆก็คือรักกันนะคะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรก็คือเรื่องนี้นะคะ ก็จะเล่นเป็นเอ่อป้าป้าของน้องแพรไหมน้องชินบี เป็นคนแก่ที่วุ่นวายนิดนึงค่ะ ตลกตลกค่ะ
คือเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องของเด็กที่ระลึกชาติได้แล้วกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ แล้วน้องคนนี้น้องแพรไหมเนี่ยเป็นลูกของพี่คาร่าโพลสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นเมียท่านทูตได้ย้ายกลับมาโดยบังเอิญเนี่ยก็เลยตีแบตเข้ามาในบ้านแล้วปรากฏลูกแบตเนี่ยมันกระเด็นเข้ามาโดนในบ้านทำให้ทำให้เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นภายในบ้านแล้วกลับมาเจอกลับมาที่บ้านเดิมแห่งเดิมอีกครั้งแล้วก็มานั่งระลึกกันว่าเธอเป็นใครฉันเป็นใครเมื่อชาติที่แล้วแล้วก็มานั่งดูกันว่าน้องแพรไหมนั้นจะใช้ทำพิธีแบบไหนกับอาจารย์ไผ่เนี่ยเพื่อจะให้ระลึกชาติกลับมาได้ในในชาตินี้แต่ว่าเออมันเสียดายที่ว่ามันเหลือสามวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะต้องย้ายกลับประเทศแล้ว อีกสิบปีต่อมาถึงกลับมาเกิดกลับกลับมาเป็นคนโตกลับมากลับมาเป็นจีน่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะกลับมาเจอกับพี่อี้แทนคุณในชาตินี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนพี่อี้อายุห้าสิบนะครับเสาร์นี้ครับเสาร์นี้เปิดกล้องนะครับแล้วก็ออกอากาศเดือนหน้าที่ช่องเก้า เอ็ม คอท ครับ
ค่ะ
ฝากติดตามนะครับทั้งสองเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลาแล้วก็วันนี้สุดฟ้าที่ปลายรุ้งสิงโตเปิดตัวเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกกับเราคู่กับน้องเม่นสิงโตนี้เป็นสจวตตกงานในเรื่องนะครับแล้วก็ มีแฟนเป็นพี่พี่ลูกหมีในเรื่องแล้วก็เลิกกันบังเอิญวันเกิดของเขาไปเที่ยวผับอยู่ที่หนึ่งไปได้เบอร์โทรศัพท์ผู้ชายคนหนึ่งบังเอิญนั่นกลายเป็น ครูของลูกที่ที่โรงเรียนขึ้นมาเรื่องมันก็เลยสนุกสนานเข้ามาเอาเอาครูเข้าบ้านมาเป็นแฟนอยู่ในบ้านปรากฏว่ามีป้าข้างบ้านป้าแสนรู้ข้างๆบ้านคือป้าแมวแอบดูอยู่ข้างๆบ้านทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นสุดท้ายน้องแพรใหม่เนี่ยโกรธพ่อมากว่าทำไมพ่อมากลับกลายเป็นอย่างนี้มันมีแฟนผู้ชายก็เลยไปขอพรพญานาคให้พ่อเนี่ยเลิกเป็นเลิกเป็นแบบนี้ในที่สุดมันเป็นไปไม่ได้ที่แพรสิงโตก็เลยพยายามที่จะไปรดน้ำมนต์เป็นทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองกลับมาสุดท้ายแพรใหม่ก็เห็นว่าพ่อเนี่ยรักลูกมากแล้ว พ่อเขาจะเป็นอะไรก็เป็นแล้วแต่เป็นก็เป็นแล้วแต่ซึ่งมันเป็นตรงกับสังคมในยุคปัจจุบันที่พ่อหรือ แอล จี บี ที หลายๆคนเนี่ยมีลูกมีลูกมีครอบครัวติดแล้วก็มาค้นพบตัวเองว่าเป็นอะไรแล้วก็มาคบกับในชีวิตชีวิตของครอบครัวใหม่ที่ที่แยกแยกออกไปในในสังคมปัจจุบันครับ
ก็ฝากติดตามนะคะผลงานพรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลาทางช่อง เก้า เอ็ม คอร์ด เอช ดี สามสิบ นะคะ ซึ่งทีมงานทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือกับละครเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ฝากนักแสดงหน้าใหม่ไฟแรงด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ ขอฝากงานรางวัลตีเทพทองคำนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลของคนบันเทิงนะคะ จะมีดารามากกว่า ห้าสิบ ท่านมา ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ ที่อมรีดอนเมือง แล้วก่อน สามสิบ ตุลาคมก็ยังมีงานรางวัลที่เป็นรางวัลของแบบสุดยอดข้าราชการ ซี อี โอ นะคะ รางวัลอะไรคะคุณซัน
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับวันปิยมหาราชผมจัดงานปิยราชาสยามแผ่นดินทองนะครับที่คุรุสภาก็จะมีกิจกรรมด้านเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ชาติต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องราวของธีมคอนเซปต์เป็นแต่งตัวแบบสี่แผ่นดินแต่งกายย้อนยุคแบบรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่เก้าเลยนะครับก็เป็นยุคที่เรียกว่าเราต้องกลับมารักชาติกันแล้วก็รับกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับวันปิยมหาราชรับพรมหามงคลในเรื่องของนี้ที่คุรุสภาครับ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการครับ
กับมหามงคลฟิล์มค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณสื่อทุกท่านนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ